นะเอาพร้อมเพียงกันนะคะพิมพ์ขึ้นมาให้น้องหน่อยค่ะ7873ค่ะ7873ค่ะทุกคนค่ะขอให้เป็นเลขพารวยของเรากันเด้อ7873ค่ะพิมพ์ขึ้นมาให้น้องหน่อยใครพิมพ์แล้วขอให้ถูกหวยนะคะนะ7873ค่ะตัวเบิ้ลอย่าลืมใส่ เนาะตัวเบิ้ลนะคะนะ8833นะทุกคนจ๋า883377เนาะถ้าไม่เหนือบากว่าแรงเรานะบาท2บาทก็ติดเบิ้ลกันไว้ นะ7873ค่ะ อ๋อชอบ75ใช่ไหมชอบ75ขอให้เข้า75คือ7อะไรอะถ้ามีติด7คือน้องดีใจหมดเลยน้องดีใจหมดเลยนะคะถือว่าเราฟาดฟันกันได้เนาะเพราะว่าขนมไทยทำยากคือจริงๆเราว่าเราทำแล้วนะคะนะเราก็ทำได้นะเขาก็ล็อกเก่งเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละไปตามแต้มดวงของเรา เนาะไปตามแต้มดวงของเราเนาะอันนี้ก็คือเป็นความน่าจะเป็นที่เรานะเอามาแบ่งปันให้นะคะเอามาแบ่งปันให้7873อยู่ในใจเสมอว่าซ่านขอให้ออกตรงๆเข้าเต็มๆเด้อนะ lottery ติดไว้เด้อ lottery ติดไว้เลยนะคะ7873น้องชอบนะ จริงๆน้องชอบนะ7873นะติดเอาไว้เลยนะคะติดเอาไว้เลย เนาะเขียนเอาไว้เลยนะคะ7873นะถือว่าเป็นตัวฟาดตัวฟันตัวเน้นๆของเราเนี่ยแหละ นะคะถือว่าเป็นตัวฟาดตัวฟันตัวเน้นๆเนาะ อย่าลืม883377ของน้องก็แล้วกันนะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะทั้งคนใหม่คนเก่าเลยเด้อนะฝากติดตามกันยาวๆแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปเด้อด่วนๆนะคะ เลขน้อย ถูกใจบ่เธอถูกใจเนาะถูกใจเนาะไปต่อเลยนะคะไปต่อเลยนะดึกแล้วเนาะน้องอยากให้ทุกคนได้พักผ่อนกันด้วย นะคะนะจะได้ชุ่มฉ่ำใจละ อ๋อ79ไม่มาสักทีใช่ปะ79ไม่มาสักทีนะขอให้มาสักทีเถอะเนาะ เพราะว่ามันมีอยู่ในชุดรวยของเรามันมีอยู่ในชุดรวยของเราอยู่ ไปดูนะคะหลัก8ของเราวันนี้เนาะน้องเจาะกันที่8118ค่ะ8118นะคะทุกคนจ๋าใครมีเงินหน่อยนะคะมีกำลังหน่อยก็ตัวเหมือนตัวคล้ายใส่ไปเนาะ3181นะคะสวยๆนะ3181สวยๆเนาะ มีสิทธิ์นะพี่อัมพล ถ้าน้องอ่านชื่อผิดต้องขออภัยเนาะ มีสิทธิ์อยู่นะ วันพุธ เลขออกวันพุธ วันพระ ถ้าเบิ้ล77ก็ถือว่าเป็นทางของเราแล้วกันเนาะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะตัวนี้สวยเลยตัวนี้ สวยเลย86 89ค่ะ86 89ค่ะตัวนี้สวยเลยชอบ นะตัวนี้สวยเลยชอบ ชอบเลยพี่อดิสาบันแพนบอกขอให้มา81เด้อนะคะนะขอสาธุเด้อขอให้ได้ขอให้โดนเด้อ นะชอบไหม น้องก็ชอบนะ จริงๆน้องก็ชอบนะ บางคนบอกว่า7จะมาล่างไหมนะ8จะขึ้นบนไหมอันนี้ต้องไปรอลุ้นตอนเลขออกเลย ถ้าสูตรเรามันเป็นอย่างนั้นแล้วสูตรเรามันกลับตาลปัตรแล้วคนไปใส่แบบสลับที่แล้วมันจะเสียดายส่วนตัวน้องเวลาน้องเล่นน้องก็จะเล่นทั้งบนทั้งล่างนะคะน้องก็จะเล่นทั้งบนทั้งล่างเพราะว่า พอเห็นออมเขียนแล้วขนลุกเลยค่ะเมื่อคืนพี่ฝันเห็นเลข3ตัวลอยมาเลยค่ะ ว้ายทุกคนจ๋าขอให้โชคดีเด้อพี่เจี๊ยบจ๋าขอให้ได้ lottery ขอให้ได้รางวัลใหญ่เด้อนะคะนะเลขสวยเลยแม่นะเลขสวยเลยจริงๆนะคะก็ ขอให้เลขนี้เป็นความหวังของคนที่อยู่หน้าไลฟ์สดกันทุกคนเนาะใครที่แชร์ให้กันแล้วนะคะน้องขอให้โชคดีนะถูกหวยรวยเบอร์กันเนาะปลดหนี้ปลดสินไปด้วยกันนะคะมีเงินใช้มีเงินติดกระเป๋ากันทุกๆคนเลยน้องมาแบ่งปันให้ก็มาด้วย แบบมาด้วยใจจริงๆนะคะมาด้วยใจจริงๆแล้วก็ลากเอาสิ่งดีๆเอาที่ดีๆที่เราคิดว่าดีแล้วนะเอามาฝากให้เพราะฉะนั้นก็ไปกันอย่างมีสตินะจ๊ะพี่จ๋านะไปกันอย่างมีสติ เนาะ ทำเต็มที่ที่สุดเลยคำนวณมาให้นะคะหัวจะแตก <laughs> นะคำนวณมาให้หัวจะแตกจริงๆอ่ะไปดูค่ะนะชุดนี้ผ่านไปแล้วเธอสวยงามจริงๆคู่เด่นคู่รวยของเรานะจับเอาไว้ดีๆ78 73นะจับเอาไว้ดีๆถือว่าเป็นตัวฟันของเราแล้วนะถือว่าเป็นตัวสั่งอัดของอแอมก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นตัวสั่งอัดของอแอมก็แล้วกันส่วนใครอยากมาร่วมลุ้นสายด่วนนะคะเดี๋ยววันที่16นะรอลุ้นรอรับกันในกลุ่มได้เลยเดี๋ยวน้องแอดมินจะเป็นคนเอาไปแจกให้นะคะวันนี้ชุดรวย3ตัวแตกของเราในงวดประจำวันที่16นะพฤศจิกา2565เนาะเลขที่ออก เธอเห็นเลขลอยเธอเห็นเลขลอยขึ้นมาแล้วน้องก็ขนลุกเช่นกันนะไปหา lottery เอาไว้เด้อน้องขอให้เข้านะจะ3ตัวหน้า3ตัวท้ายน้องก็ขอให้เข้าเนาะเข้าตรงๆได้ยิ่งดี นะตัวนี้น้องบอกเลยว่ามันเป็นเลขที่น้องชอบมากๆจริงๆอ่ะเธอ นะมันเป็นเลขที่น้องชอบมากๆจริงน้องบอกแล้วนะว่าตัวสั่งอัดของเราคือ78 73เพราะฉะนั้นตัวเน้นๆไม่ต้องถามเลยตัวเน้นๆกับตัวสั่งอัดคือคู่เด่นแล้วก็ตัวนะ78 73น้องบอกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นทุกคนจ๋าดูชุดรวยของเรานะ นะชุดรวยเลขที่ออกทุกคนขานะตรงกับที่พี่เขาเห็นเลยอะ718 713ค่ะ718 713ค่ะ ขอให้โชคดีกันนะคะนะขอให้รวยกันยกหน้าไลฟ์เด้อ718 713ค่ะ71 78 73สวยๆตัดเล่นเอาตัดหน้าตัดหลังเอานะคะตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะไม่ว่า71หรือ78น้องจับเจาะให้เรียบร้อยแล้วนะชอบชุดไหนจัดชุดนั้นน้องให้แค่2ชุดสวยๆพอนะคะเอาตามที่เราทันนะแม่เอาตามที่เราทันนะคะเอาตามที่เราสะดวกใจกลัวเลขจะอั้นเพิ่มกลัวเลขจะอั้นก่อนกลัวไม่มีที่ไปนะคะให้รีบกดเพิ่มเพื่อนไปเลย นะไลฟ์จบลบออกแล้ว นะคะนาทีทองเรามีเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นอีก 2-3 นาทีเท่านั้นที่พี่ๆจะตัดสินใจ โอ้จริงๆจริงๆพี่เจี๊ยบอันนี้จริงๆน้องไม่ได้อ่านจากของพี่แล้วน้องมาเขียนนะมันเป็นเลขที่คำนวณมาได้แล้วถ้าออกตามนั้นจริงๆก็ถือว่าเรามีดวงด้วยกันแล้วกันเนาะสาธุเด้อนะรอบเลขต่อไปนะคะเลขที่ออก789 786ค่ะชอบชุดไหนพิมพ์ขึ้นมาให้น้องชื่นใจหน่อยได้ไหมคะก่อนจะออกไปรวยกันนะคะนะอย่าลืมพิมพ์อวยพรให้กับตัวเองด้วยนะอย่าลืมพิมพ์อวยพรให้กับตัวเองด้วยเนาะ โชคดีงวดนี้รวยนะคะโชคดีงวดนี้รวยกันเด้อนะทุกคนจ๋าโชคดีงวดนี้รวยด้วยกันเด้อ นะใครชอบชุดไหนจับชุดนั้นไป นะคะใครชอบชุดไหนจับชุดนั้นไปอันนี้คือเทแบบหมดหน้าตักจัดให้เต็มคาราเบลแล้วนะคะลูกชายฝันบอกอ่านให้ขนลุกเลยว้าวขนลุกเช่นกัน นะลูกชายป่วยติดเตียง โอ้เพียดีสาวปันแพนขอให้ออกเด้อนี่ขอเราจะได้โชคดีกันยกหน้าไลฟ์จริงๆนะแล้วเลขนี้เป็นเลขที่น้องจัด lottery ไว้เยอะมากแล้วก็ไปฝากไว้กับน้องแอดมินเยอะมากจริงๆน้องอยากให้ทุกคนได้ไหม อยากให้ทุกคนถูกเนาะก็อนุโมทนาสาธุให้เราได้โชคดีเนาะถึกเลขถึกเบอร์แล้วฝากทำบุญทำทานกันด้วยเด้อนะคะจะได้เสริมดวงให้กับตัวเองเนาะได้เฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไป ชอบมากเลยงวดที่ผ่านมาก็ชอบงวดนี้ก็ชอบตามต่อนะคะพี่จ๋า ตามต่อชอบรูดค่ะเริ่มต้นง่ายๆนะคะเริ่มต้นน้อยที่สุดแล้วที่น้องเอามาฝากให้นะแล้วก็จ่ายเยอะที่สุดแล้วนะงวดนี้รวยไปด้วยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอนะคะโชคดีงวดนี้รวยนะจ๊ะ นะโชคดีงวดนี้รวย สายด่วนเลขทูบนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินจะเอาไปแจกให้ในกลุ่ม เนาะสายด่วนเลขทูบเดี๋ยวน้องแอดมินจะไปแจกให้ในกลุ่ม ห้ามพลาดเด้อ เดี๋ยวจะมีคนมาถามน้องอีกเลขอะไรนะคะเลขอะไรนะคะ <laughs> สามตัวแตกเด้อเพียง อยากให้เข้าอยากให้เข้าจริงๆอยากให้เข้า ยังไม่มีเลขไหนอั้นเนาะในนี้ไม่มีไหมมีไหมยังไม่มีเนาะ ยังได้อยู่นะถ้าไปตอนนี้น่าจะยังได้น่าจะยังทันนะแต่ถ้าเกิดไปหลังจากนี้แล้วอ่ะ อันนี้น้องไม่รู้นะถ้าไปหลังจากนี้แล้วน้องไม่รู้นะเพราะวันนี้วันที่13แล้ว14 15เดี๋ยวเลขมาเพิ่มแน่นอน16ไม่ต้องห่วงค่ะอั้นกระจัดกระจายค่ะอั้นเข้ามาเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายไก่กองเลยแหละ ถามดูเด้อไปเด้อถามดูนะคะ5 บาท10 บาทพอได้ลุ้น